ของคนไทย มวยดีมีให้ดูทุกเดือนเป่ากระบอกออกเตือนให้เสียนเซียนมวยมา
เดินทางมาถึงยกที่ 4 ของการถ่ายทอดสดจากประมาณชาแนลในคู่ที่ 2 นะครับ โดยการสนับสนุนของห้างขายยาจอมทองและสบู่สมุนไพรวรังคณา
มวยมันวันเสาร์ครับศึกมวยไทยทุ่งเศรษฐีสนับสนุนโดยห้างขายยาจอมทองสุภาพสตรีท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติปวดท้องก่อนมีประจำเดือนไข้ทับฤดูยาว่านชักมดลูกจอมใจช่วยท่านได้ครับดาวเกษตรอโกรสารอาหารของพืชมี2สูตรสูตรที่1เร่งการเจริญเติบโตสูตรที่2เร่งดอกออกผลช่วยลดต้นทุนสนใจแล้วติดต่อมิตรเมืองสกล 0828004147 ครับดูยกที่4ของมวยคู่ที่2ครับ มีหมัดเสริมเข้ามาสำหรับทางด้านสลาตัน ตัวเล็กกว่าแต่ใจนะครับหัวใจเกินร้อย
วันนี้ใหญ่กว่านะครับแพทริกได้ใหญ่วันนี้ได้ใหญ่โอ้แข้งขวาโอ้เตะแน่นเตะแรงนะครับจับไปซี่โครงซี่สุดท้ายเตะได้เนียนตา สลาตันก็ไม่ยอมเลยครับตีโต้ตลอด นะครับพอจับในแล้วเห็นเลยครับว่าเล็กกว่าทางด้านสลาตัน มา แพทริกนี่ก็จะชกในวันที่18ด้วยเสียแชมป์บอก นะครับเดินเข้าไปหานะครับจับพอจับแล้วเห็นชัดเจนว่าใหญ่กว่าครับทางด้านแพทริก หัวลอกมานอกเชือกคลองศักดิ์นามอนก็ต้องงัดต้องแงะออกมา เดินเข้าไปใหม่สลาตันหัวจิตหัวใจเกินร้อยโอ้ยบวกด้วยศอกครับ อาวุธคมๆมาใช้แล้วตอนนี้ทางด้านสลาตัน ลงล่างลงล่างกอดเอวจับเอวล็อกตีได้ไหมจับแล้วตี นะครับ กดลงแล้วตีเลยทางด้านแพทริก สลาตันก็หัวจิตหัวใจเกินร้อยแล้วครับ หัวใจใช้ได้เลยครับเบสปอย 100% นี่แหละครับโดนหนักๆเหมือนกันนี่นะครับโดนเข้าไปอีกแข้งหนึ่งแยบซ้าย บวกด้วยหมัด ครับจับแล้วตีตีไปเรื่อยนะครับทางด้านแพทริก หาเหลี่ยมไหนจะสู้ยิบตาเหมือนกันทางด้านสลาตัน
สลาตันความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่น ใช้สูตรนี้นะครับตีไปเรื่อยๆแพทริก สลาตันก็โต้คืนบ้างแพทริกซ้ายขวาอัดเขาก็ไปสลาตันตีแพทริกตี แพทริกตีขวาสลาตันฟันศอก แลกเข่าแลกศอกกันโอ้โหของศักดามองจับแยกออกมาสู้กันใหม่กลางเวทีและครั้งหมดยกที่4พบและชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีแล้วมาดูในยกที่5ครับ
มวยไทย สมบัติของคนไทย
ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ อึดอัด แน่นท้อง ขับลม บำรุงธาตุ ยาธาตุจอมทอง เป็นยาแผนโบราณ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
VIP เปิดบริการงานรักษาความปลอดภัยทั่วราชอาณาจักรมานานกว่า 30 ปี เรามีพนักงานรักษาความปลอดภัยชายหญิง ระดับมืออาชีพที่ได้รับการอบรมจากโรงเรียนรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดี บริษัทห้างร้านอาคารสำนักงาน สถานทูตใดๆ สนใจที่จะใช้บริการ หรือท่านที่ต้องการสมัครเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย VIP 02 561 0733 086 303 4710
1 2 3ท้องผูกใช้ยาถ่าย 1 2 3
มวยไทย สมบัติของคนไทย มวยดีมีให้ดูทุกเดือนเป่ากระบอกออก
เดินทางมาถึงยกสุดท้ายของคู่ถ่ายทอด คู่ที่2นะครับส่งตรงถึงบ้านโดยประมาณ Channel มวยมันๆมวยดีๆอย่างนี้ต้องสนามมวยทุ่งเศรษฐี ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลานี้เลยครับแฟนมวย ยิ่งชกยิ่งเต็มนะครับ สำหรับแฟนมวยทุ่งเศรษฐีไม่ควรพลาดนะครับวันเสาร์ที่ 27 นะครับเป็นมวยรอบชิงชนะเลิศของสนามมวยทุ่งเศรษฐีแล้วนะครับวันนั้นคู่ชิงเป็นวันประเด็จมอทัศนัยกับเพชรพัชระศูนย์กีฬาดงหมูแล้วยังมีชิงแชมป์รุ่น 48 กิโลกรัมของสนามมวยทุ่งเศรษฐีด้วยคือสิงห์เรนูสิงห์ประปากน้อยต่อยจามีกรมวยไทยยิมและคู่เอกวันนั้นเป็นพลอยสยามเพชรยินดีอะคาเดมี่ต่อยวันพิชิตศรีกนวลยิมพร้อมมวยคู่ประกอบรายการอีกมากมาย จัดสรรคู่มวยโดยปีชาล็อก2นะครับนี่คือคู่มวยในวันเสาร์ที่ 27 แฟนมวยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
ยกสุดท้ายยกที่ 5 ของคู่ที่ 2 คืนนี้ครับ ระหว่างแพทริกชอราชพัสดุอีสานกับสลาตันเพชรเพิ่มพูนครับ เป็นปลายปลายยก
มา เดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้ก็ อาวุธก็เริ่มเบาลงไปนะครับพอสู้กันมา4ยกยกที่5นี่ก็อาจจะไม่หนักแน่นเหมือนที่ผ่านมานะครับแข้งขวา แพทริกก็คงจะ โดนฟันศอกขวา บัดล่างล้มลงไปนะครับ ไม่เจ็บแล้วครับแต่เขินลูกนี้ นะครับหัวจิตหัวใจของ สลาตันถือว่าเกินร้อยจริงๆนะครับ วันนี้มาใหญ่ได้ใหญ่นะครับออกอาวุธสวยงาม ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของสลาตันนะครับเกินร้อยนะครับ ก็ต้องดูอนาคตของมวยคู่นี้นะครับไปไกลแน่นอนนะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มต้น แต่หัวจิตหัวใจนี่ถือว่าใช้ได้เราต้องปรบมือให้กับสลาตันเพชรเพิ่มพูนนะครับโดนอาวุธหนักๆแต่ก็สู้ด้วยหัวใจ
นัตเด ของศักดิ์นามองครับรับใบให้คะแนนจากกรรมการทั้ง3ท่านแล้วชูมือไปที่มุมแดงครับแพทริกชอราชพัสดุอีสานเป็นฝ่ายชนะคะแนนเมื่อครบ5ยกครับ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อในคู่ที่3
มวยไทย สมบัติของคนไทย
ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้ออึดอัดแน่นท้องขับลมบำรุงธาตุยาธาตุจอมทองเป็นยาแผนโบราณ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดาวเกษตรอโกสูตร 1 เร่งเจริญเติบโตสูตร 2 เร่งออกดอกออกผลเพิ่มผลผลิตสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายสั่งซื้อได้ที่ 0872125551
ปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยทาถูนวดด้วยยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ
ยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองครับ
ยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองเจ้า
ยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองเด้อครับ
ยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองฮิ
มวยไทย สมบัติของคนไทย มวยดีมีให้ดูทุกเดือน
เดินทางมาถึงคู่รองคู่เอกสำหรับเสาร์นี้แล้วนะครับ เป็นเพชรสมพรสิทธิ์ลมแดงนะครับนักชกทางมุมแดง น้ำเงินคือเพชรนำแสง นำแสงก่อสร้าง เป็นมวยใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ50 กิโลกรัม เราดูมวยเล็กๆมา2คู่มาดูคู่นี้เป็นมวยใหญ่ขึ้นมาครับ50 กิโลกรัมระหว่าง2เพชรเพชรไหนจะแกร่งกว่ากันระหว่างเพชรสมพรกับเพชรนำแสง ประวัติของทั้งสองเพชรนะครับ เพชรสมพรสิทธิ์ลมแดงนั้น มีชื่อจริงว่าที่คำฤทธิ์ ยิ้มโฉม เป็นบุตรของคุณพ่อสมพรคุณแม่องุ่น ยิ้มโฉม เกิดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2539 อยู่ที่ อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันอายุ 18 ปี หัวหน้าคณะผู้จัดการคนคนเดียวกันครับคือลมแดงลูกดอนยูงผู้ฝึกสอนคือบูน้อยลูกเมขาวชกมาแล้ว 35 ครั้งชนะ 28 แพ้ 4 เสมอ 3 ครั้งสุดท้ายนี่แพ้สิงห์เรนูสิงห์ประปากน้อยที่เวทีมวยทุ่งเศรษฐีแห่งนี้แหละครับนี่คือประวัติของเพชรสมพรสิทธิ์ลมแดงนักชกทางมุมแดง
ครับส่วนที่กำลังเดินหามุมที่จะไหว้ครูหา สถานที่จะไหว้ครูครับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เพชรนำแสงศูนย์กีฬาห้วยเรือใหญ่ ชื่อจริงครับพรเทพ โชโคตนะครับเป็นบุตรของคุณพ่อสุนทรโชโคตคุณแม่เกศสุดาคำแก้วเกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2542 ที่บ้านโนนอินแปลงตำบลคำนาดี อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับปัจจุบันอายุ 16 ปีครับศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 หัวหน้าคณะผู้จัดการคุณติฟอร์มไทยสงฆ์ผู้ฝึกสอนกฤษดาฟอร์มไทยสงฆ์ชกมาทั้งหมด 34 ครั้ง ชนะ 24 แพ้ 10 เสมอไม่ต้องการ 2 ไฟต์สุดท้ายครับชนะอภิเดช สอภิเดชและแพ้ป่าศักเล็กส รัตรุ่งโรจน์นะครับอันนี้คือประวัติของนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เพชร
กรรมการคู่รองคู่เอกวันนี้นะครับมอบให้วิรันขาวกุญชร ด้านล่างให้คะแนนมีคองศักดิ์นาม่อง ยงยุทธอภัยโสและณัฐเดชแสงสี
มวยบอลวันเสาร์ศึกมวยไทยทุ่งเศรษฐีครับจะมีให้ท่านชมอย่างนี้ทุกเสาร์นะครับสนับสนุนโดยห้างขายยาจอมทอง ท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวจุกเสียดแน่นท้อง ดื่มยาธาตุจอมทองสักสองสามอึกจะช่วยให้ท่านสบายอย่าลืมซื้อไว้เป็นยาประจำบ้าน ท่านใดที่มีปัญหาศีรษะล้านผมร่วงแชมพูสมุนไพรประมาณเฮอร์เบิลจะช่วยปลูกผมดูแลผมของท่านให้ดกดำเป็นเงางามต้องแชมพูสมุนไพรประมาณเฮอร์เบิลดูยกที่1ของมวย คู่ที่3สำหรับคืนนี้ครับ
สำหรับนักมวยที่ชกสนามมวยทุ่งเศรษฐีของเรานะครับถ้าน็อกคู่ต่อสู้ได้ ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยไม่ว่าจะเป็นจระเข้ฟาดหาง เข่าลอยศอกกลับต่างๆนะครับเรามีรางวัลให้เตะก้านคอก็ 2,000 บาทจระเข้ฟาดหางศอกกลับ 5,000 บาทเข่าลอย 3,000 บาทน็อกยก 5 1,000 บาทนักมวยที่แตกจะได้แผลละ 1,000 บาทผู้ที่ทำให้คู่ต่อสู้แตกจะได้500 บาทโดยการสนับสนุนของห้างขายยาจอมทองและสบู่สมุนไพรวรางคณาครับ
ก่อนชกทางด้านห้างขายยาจอมทองก็มอบ รางวัลปลอบใจเป็นยา ธาตุจอมทองและยาถ่าย1 2 3ให้กลับไปกินที่บ้านนะครับหลังการชกนี่ต้องถ่าย ไม่สะดวกก็กินยาถ่าย1 2 3ทางด้านมุมแดงเพชรสมพรสิทธิ์ลมแดงครับและก็มุมน้ำเงินเพชรนำแสงนำแสงก่อสร้าง เพชร2เพชรมาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นครับ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเพชรไหนจะแกร่ง
ลองชมบนเวที
วันนี้เรามาเจียระไนเพชรกันนะครับ ดูว่าเพชรไหนจะแกร่งกว่ากัน เพชรสมพรกับเพชรนำแสง แหมรูปร่างก็คู่ขี้แล้วครับ แข้งขวามาเพชรนำแสง เพชรสมพรคืนด้วยขวาเหมือนกันเป็นมวยทางเดียวกัน แหมเป็นมวยใหญ่ครับออกอาวุธแต่ละทีนั้น เสียงดังฟังชัด ขยับเข้าหาว่าโอ้ยพระรามเดินดงครับนี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะขวาแล้วต่อยขวา เดินเข้ามาหา เพชรนำแสง นะครับโอ้แข้งซ้าย มีทีท่าว่าจะเดือดแล้วครับคู่นี้ เดือดแน่นอนถึงอาวุธแน่นอนครับคู่นี้ แหมยิ่งจัดยิ่งแรงยิ่งจัดคนยิ่งเยอะครับที่สนามมวยทุ่งเศรษฐีของเรา โดยการถ่ายทอดสด ของสถานีโทรทัศน์ประมาณแชนแนลนะครับส่งตรงถึงบ้านเลย แฟนมวยที่อยากจะมาชมมาเชียร์ที่สนามมวยทุ่งเศรษฐีก็มาที่อำเภอวานรนิวาสนะครับ มาได้ทุกวันเสาร์ นะครับแม่ไม่ดูชั้นดูเชิงเลยมวยใหญ่ๆเดินเข้าไปหาเลยเพชรนำแสงวางด้วยแข้งขวา แข้งขวาคืนแม่ออกอาวุธเร็วนะครับมวยใหญ่แต่ออกอาวุธเร็วรวดเร็วทันใจ เดือดแน่นอนคู่นี้ ต้องอยู่ยกหน้านี่เห็นของดีแน่นอนนี่ นะครับ ไม่ทราบว่าโกรธแค้นกันมาจากไหนนะครับมาตีหนักๆด้วยกันทั้งคู่ บิลันขาวกุญชร งัดแงะออกมาสู้กันใหม่กลางเวที เดินเข้าไปหาเป็นฝ่ายเปิดเกมเพชรนำแสง พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ
มวยไทย สมบัติของคนไทย
ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ อึดอัด แน่นท้อง ขับลม บำรุงธาตุ ยาธาตุจอมทอง เป็นยาแผนโบราณ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมร่วง ผมบาง ศีรษะล้าน เส้นผมไม่แข็งแรง ฟื้นฟูหนังศีรษะและเส้นผมของคุณด้วยประมาณเฮอร์เบิล แชมพูสมุนไพรสกัดจากใบหมี่สดผสมโสม หยุดผมร่วงภายใน 3 สัปดาห์ ช่วยบำรุงเส้นผม ป้องกันรังแค และอาการคันหนังศีรษะ และสุดยอดเซรั่มสมุนไพรบำรุงหนังศีรษะ ปลูกผมใหม่ภายใน 3 เดือน ช่วยให้เส้นผมแข็งแรง ช่วยยับยั้งการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยเส้นผมดกดำเป็นเงางาม อยากให้ผมอยู่กับคุณนานๆ ฟื้นฟูหนังศีรษะและเส้นผมของคุณด้วยประมาณเฮอร์เบิล สุดยอดแชมพูและเซรั่ม ยับยั้งผมหลุดผุดผมใหม่ต้องประมาณเฮอร์เบิล
1 2 3ท้องผูกใช้ยาถ่าย 1 2 3
มวยไทย สมบัติของคนไทย มวยดีมีให้ดูทุก
กลับมาที่สนามมวยทุ่งเศรษฐีบ้านขัวไก่ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครในยกที่2ของการถ่ายทอดสดโดยการสนับสนุนของห้างขายยาจอมทอง
มวยมันวันเสาร์ครับศึกมวยไทยทุ่งเศรษฐีสนับสนุนโดยห้างขายยาจอมทอง ท่านมีอาการท้องผูกถ่ายลำบากครับรับประทานยาถ่าย1 2 3สัก 2-3 เม็ดดื่มน้ำตาม 2-3 แก้วตื่นตอนเช้าดื่มอีก 2-3 แก้วจะช่วยล้างลำไส้แล้วท่านจะสบายโดยเฉพาะนักมวยหลังการชกกลับถึงบ้านครับก่อนนอนรับประทานยาถ่าย1 2 3สัก 2-3 เม็ดแล้วดื่มน้ำตามแล้วตอนเช้าจะถ่ายสะดวกนะครับอาบน้ำครั้งใดอย่าลืมใช้สบู่สมุนไพรวรางคณามี3สูตรสูตรมะขามสูตรขมิ้นสูตรน้ำนมข้าวสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อปุ๊กกี้เมืองสกลดู3คนบนเวทีในยกที่2ครับมวยคู่นี้ไม่มีการดูชั้นเชิงดูลีลาเลยครับ
มาสู้ที่ในอีกคู่หนึ่งแล้วนะครับคู่นี้มาวางแผนมาสู้ในอีกหนึ่งคู่แล้ว สองคู่ที่ผ่านมาก็สู้ในซะเป็นส่วนใหญ่ มาดูความแข็งแกร่งของแรงของเพชรทั้งสองไม่ว่าจะเพชรสมพรกับเพชรนำแสง เพชรไหนจะแกร่งเดี๋ยวก็รู้นะครับวัดกันที่หัวจิตหัวใจมวยใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับตีเข่าขวาขวาคืนมาตีที่สีข้างเลย นะครับกดมาตีเข่าขวาเพชรนำแสงเพชรสมพรตีเข่าขวาเข่าขวาคืนเอาเลยครับตีหนักๆตีแน่นๆตีจิกเข้าไป ดึงลงมาตีเข่าซ้ายเพชรสมพรลูกศิษย์ของลมแดงลูกดอนยุง เอาเลยครับ มาสนุกแล้วครับคู่นี้เห็นของดีแน่นอนยกนี้ยกที่สอง เดินเบียด แข้งขวาแข้งขวาโอ้โหแข้งขวามาสองแข้ง ทางด้านเพชรนำแสง ครับบวกด้วยหมัดเพชรสมพรตีเข่าขวาคืนไป ชิงเหลี่ยมกันอยู่ตีเข่าซ้ายเพชรสมพร ตีหนักๆตีแน่นตีเข่าขวาทีนึงเพชรสมพรเอาเลยครับตีได้จับได้ตีได้ เพชรนำแสงโต้คืนเหมือนกันตีซ้ายมา หาเหลี่ยมซ้ายไปเพชรนำแสง ติดสามเหลี่ยมวิลันขาวกุญชรต้องแยกออกมาเดินเข้าไปใหม่ เดินเข้าไปหา นะครับแข้งขวาโอ้ยแข้งซ้ายแข้งซ้ายเอาเลยครับสู้กันที่แข้งอาวุธยาวๆใครจะครับแข้งขวาไปขวาโอ้ยขวาเกือบบ้านก้านคอเหมือนกันมา แข้งนี้เกือบถึงก้านคอครับเนี่ยตีเข่าขวา ตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง เพชรนำแสงว่ายังไงหาเหลี่ยมตีเข่าขวาโต้ไป กดลงมาตีเข่าซ้ายเพชรสมพรนำแสงตีสมพรตี นำแสงว่ายังไงตีซ้ายสมพรตีซ้ายเอาเลยครับเดือดแล้วเดือดแล้วยิ่งจัดยิ่งแรงที่สนามมวยทุ่งเศรษฐีของเรา โดยผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนคือห้างขยาจอมทองหมดยกที่สองพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวครับ
มวยไทย สมบัติของ คนไทย
ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ อึดอัด แน่นท้อง ขับลม บำรุงธาตุ ยาธาตุจอมทอง เป็นยาแผนโบราณ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เรารวมยอดสมุนไพรไว้ในสบู่สมุนไพรวรางคณามี 3 สูตรให้ท่านเลือก สูตรมะขามผสมน้ำผึ้ง สูตรขมิ้นผสมน้ำผึ้ง สูตรน้ำนมข้าวผสมน้ำผึ้งและคอลลาเจน ทุกสูตรฟอกแล้วกลิ่นหอมติดตัวทนนาน ช่วยระงับกลิ่นตัว ผดผื่นคันและสิวฝ้ารอยด่างดำทำให้ผิวเนียนนุ่ม ดูสดใสเป็นธรรมชาติ หาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้บ้านท่าน หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย 0854673359
ปวดเมื่อยตามร่างกายเคล็ดขัดยอกแมลงกัดต่อยทาถูนวดด้วยยาหม่องสมุนไพรตราจอมทองกล่องสีฟ้ามีกลิ่นหอมเย็นชื่นใจ
ยาหมองสมุนไพรตราจอมทองครับ
ยาหมองสมุนไพรตราจอมทองเจ้า
ยาหมองสมุนไพรตราจอมทองเด้อครับ
ยาหมองสมุนไพรตราจอมทองฮิ
มวยไทย สมบัติของคนไทย มวยดีมีให้ดูทุกเดือนเป่ากระบอกออกเตือนให้เสียนเซียนมวยมา
เดินทางมาถึงยกที่3นะครับยกครึ่งทางของมวยคู่รองคู่เอกในวันนี้ โดยการสนับสนุนของห้างขายยาจอมทองและสบู่สมุนไพรวะลางคณา
มวยมันวันเสาร์ครับศึกมวยไทยทุ่งเศรษฐีมีให้ท่านชมอย่างนี้ทุกวันเสาร์สนับสนุนโดยห้างขายยาจอมทอง ปวดเมื่อยตาม